จังหวัดสมุทรปราการ ดร.เอ้ สุชัชวีร์ ในฐานะประธานมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์ส่งมอบอาคารโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารเพื่อให้บริการประชาชนคนไทย เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 25 มีนาคม 2568 ศาสตราจารย์ ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงการส่งมอบอาคารโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารแก่สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐตรีวิจิตรศิลป์ ผอ.โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร รองศาสตราจารย์ดร.คมสัน มาลีศรี อธิบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และศาสตราจารย์พิเศษดร.กิติพงศ์ กิตยารักษ์ นายกสภาสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พร้อมแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธี ศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีร์กล่าวถึงการจัดตั้งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ว่าเกิดขึ้นภายใต้แนวคิดไทยทำไทยใช้ไทยรอดเพื่อเป็นโรงพยาบาลผู้นำในการรักษาพยาบาลแก่คนไทยทุกคนและสร้างงานวิจัยนวัตกรรมการแพทย์ครบวงจรโดยคนไทยเพื่อคนไทยผ่านการบูรณาการองค์ความรู้หลากสาขาเน้นการรักษาผู้สูงอายุรวมถึงลดการนำเข้าอุปกรณ์ราคาแพงจากต่างประเทศ 5 ปีที่รอคอยกรรมการมูลนิธิและผู้มีจิตศรัทธาได้เสียสละทุ่มเทวันนี้โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารได้ก่อสร้างเสร็จพร้อมส่งมอบให้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังเพื่อบริการประชาชน ผมฝันเห็นโรงพยาบาลแห่งนี้จะเป็นโรงพยาบาลที่สวยที่สุด มีหมอเก่งที่สุดและทันสมัยที่สุดแต่ดูแลรักษาคนไทยได้ทุกคนขอส่งมอบด้วยความภูมิใจที่สุดศาสตราจารย์ดร.สุวัชวีกล่าวรองศาสตราจารย์ดร.สุชัชวียังกล่าวต่อไปว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ยังตั้งใจสร้างเพื่อเทิดพระเกียรติ รัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและเป็นอนุสรณ์แด่ เจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ผู้เป็นเจ้าของที่ดินนี้แต่เดิม เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูและผู้มีคุณอันยิ่งใหญ่อาคารโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารมีพื้นที่รวมกว่า 35,000 ตารางเมตร รองรับผู้ป่วย 60 เตียงเริ่มแผนก่อสร้างเมื่อปี 2563 ซึ่งเป็นช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 โดยมุ่งจะให้เป็นโรงพยาบาลวิจัยนวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจรของไทย ด้วยการใช้เทคโนโลยีแพทย์ AI และการแพทย์ทางไกล ประสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาสูงสุดรวมถึงการสร้างฐานข้อมูลการดูแลสุขภาพ เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดการรักษาในอนาคต จนถึงวันนี้ใช้งบประมาณ 1,000 ล้านบาท โดยไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินในการสร้าง แต่มาจากผู้มีจิตศรัทธาทุกภาคส่วน พิสูจน์คนไทยใจบุญไม่เคยทิ้งกัน โรงพยาบาลได้รับการออกแบบจากทีมศิษย์เก่าสถาปัตย์ สจล.และ ทีมชั้นนำของประเทศจนสวยงามเป็นที่กล่าวถึงและได้รับการก่อสร้างอย่างพิถีพิถันจากผู้ดำเนินการก่อสร้างผู้ควบคุมงานและกรรมการอนุกรรมการของมูลนิธิโรงพยาบาลแห่งนี้ จึงเป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละอุทิศตนเพื่อคนอื่น เพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมไทยโดยโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของการทำงานเป็นทีมที่มุ่งมั่นไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานานับประการ และโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นมรดกทางความคิด วิสัยทัศน์คำมั่นสัญญาสู่การปฏิบัติทำได้จริง ทั้งนี้โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ตั้งอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ถนนฉลองกรุงเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐกล่าวส่งมอบอาคารว่าในวาระที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครบรอบ 60 ปี เมื่อปี พ.ศ. 63 สถาบันจึงมีแนวคิดในการจัดตั้งโรงพยาบาล 60 ปีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังภายใต้โครงการ 60 ปีพระจอมเกล้าลาดกระบังไร้ขีดจำกัด และต่อมาโรงพยาบาล 60 ปีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเปลี่ยนมาใช้ชื่อว่าโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เพื่อให้มีความกระชับจดจำง่ายและสื่อถึงสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และที่ประชุมสภา สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารมีมติเห็นชอบใช้ชื่อว่าโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารและมีมติเป็นเอกฉันท์ให้จัดตั้งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2564 เป็นส่วนงานหนึ่งของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์ดำเนินการจัดสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารให้เป็นโรงพยาบาลวิจัยนวัตกรรมและพัฒนาเครื่องมือแพทย์ฝีมือคนไทยระดับภูมิภาคเพื่อลดอัตราการนำเข้าเครื่องมือจากต่างประเทศด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกหน่วยงานภายในสถาบันเน้นเรื่องของผู้สูงวัยกับฟื้นฟูสุขภาพด้วยแนวคิด Home Based Care คือทุกคนสามารถดูแลสุขภาพตัวเองรวมทั้งยังมีเป้าประสงค์การออกแบบสร้างเพื่อใช้รักษาดูแล ติดตามผู้ป่วยด้วยเทคโนโลยีทันสมัย โดยนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยของทุกคณะในสถาบันมาประยุกต์ใช้ในการแพทย์ที่สอดคล้องกับแนวนโยบายทางการศึกษาของสถาบัน และสนับสนุนให้มีการผลิตกำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีคุณภาพในการพัฒนาประเทศ สามารถขับเคลื่อนสถาบันไปสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลก สร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคม และยังสร้างความเข้มแข็งทางวิชาการสู่ระดับสากลด้วย โดยอาคารโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารจัดสร้างอยู่บนพื้นที่ 8.25 ไร่ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวน 6 ชั้น รวมพื้นที่งานก่อสร้างทั้งสิ้น 29,834.60 ตารางเมตร โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารใช้เงินก่อสร้างจากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา และยังต้องการแรงสนับสนุนสำหรับค่าใช้จ่ายของแพทย์พยาบาลรวมถึงการจัดเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย เพื่อให้บรรลุความตั้งใจในการบริการทางแพทย์ที่ดีที่สุดเข้าถึงคนทุกคนอย่างแท้จริง และเพื่อดูแลคนไทยได้อย่างเต็มรูปแบบ สามารถบริจาคทุนสนับสนุนผ่านธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์เลขที่บัญชี 693-032-3934 ทั้งนี้ผู้บริจาคสามารถหักลดหย่อนภาษีได้2เท่าตามประกาศของกรมสรรพากร รองศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐกล่าว ขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.คมสันกล่าวถึงทิศทางในการบริการ หรือบริหารในอาคารว่าโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารมีเป้าหมายสำคัญคือการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทางการแพทย์ของสังคมไทยสอดรับไปกับเป้าหมายของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังในการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมระดับโลก ซึ่งการจะขับเคลื่อนในด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์การสาธารณสุขให้สำเร็จนั้นจำเป็นต้องมีรากฐานขององค์ความรู้ทางด้านการแพทย์สุขภาพที่เข้มแข็ง วันนี้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้ผลิตบัณฑิตคณะแพทยศาสตร์สำเร็จเป็นรุ่นแรกเรียบร้อยและได้ก่อตั้งคณะทันตแพทย์และคณะพยาบาลศาสตร์ในช่วงเวลา2ปีที่ผ่านมาเตรียมที่จะผลิตบัณฑิตทันตแพทย์นวัตกรและ พยาบาลนวัตกรรุ่นแรกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เรายังมีคณะและวิทยาศาสตร์สถาบันที่สามารถทำงานวิจัยเกี่ยวกับสาธารณสุขโดยเฉพาะในด้านการดูแลส่งเสริมสุขภาพรองรับสังคมสูงวัยของประเทศรวมทั้งการเตรียมการเปิดวิทยาเขตที่จังหวัดฉะเชิงเทราอีกแห่งหนึ่งเป็นประตูสู่การพัฒนาด้านนวัตกรรมและอุตสาหกรรมรวมถึงสุขภาพองค์รวมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนอกจากนี้สจล.ยังมีการผลักดันเครือข่ายการทำงาน เซ็นนโยบายสู่การปฏิบัติผสานความเข้มแข็งของการมีโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารและส่วนงานวิชาการต่างๆเพื่อให้สถาบันมีผลงานวิชาการงานวิจัยนวัตกรรมและการบริการสังคมวิทยาศาสตร์สุขภาพสู่สังคมไทยได้อย่างยั่งยืน ขอขอบคุณมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์ที่มีบทบาทสำคัญในการ ระดมทุนสร้างโรงพยาบาลและรับผิดชอบดูแลในช่วงของการสร้างโรงพยาบาลสำเร็จต่อจากนี้เป็นหน้าที่ของสจล.ในการขับเคลื่อนงานด้านการของงบประมาณจากแผ่นดินการบริหารองค์กรและการดำเนินการต่างๆตามแผนการที่ได้วางไว้ให้สำเร็จเพื่อดำเนินการเปิดโรงพยาบาลอย่างเป็นทางการได้ภายในปีนี้ และเชื่อมั่นว่าด้วยศักยภาพของทีมผู้บริหารทั้งจากโรงพยาบาลและสจล.รวมถึงกำลังแรงสนับสนุนจากทุกภาคส่วนจะทำให้โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารเป็นโรงพยาบาลที่พึ่งของชาวพระจอมเกล้าลาดกระบังชุมชนโดยรอบและในฐานะโรงพยาบาลผู้นำด้านนวัตกรรมการแพทย์ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้รองศาสตราจารย์ดร.คมสันกล่าว ดร.กิติพงศ์กล่าวแสดงความยินดีและชื่นชมทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนจนเกิดผลสำเร็จนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนสำหรับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงส่งมอบอาคารโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในวันนี้เป็นก้าวสำคัญของความร่วมมือที่เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นร่วมกันของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์เพื่อยกระดับบริหารสุขภาพของประเทศให้มีคุณภาพและมาตรฐานสูงอาคารโรงพยาบาลแห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางสำคัญในการให้บริการทางการแพทย์การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสุขภาพโดยอาศัยศักยภาพของสถาบันการศึกษาและองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมการแพทย์ซึ่งจะส่งเสริมให้เกิดการบูรณาการความรู้เพื่อสร้างประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมแก่ประชาชน กวกสมุทรปราการภาคข่าว PP NEWS THAILAND รายงาน